สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องชาวงัวนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิ่งนะครับ ผลงานทศพลนะครับ yz116 นะครับ ครับ อายุ 2 อาทิตย์นะครับ ตัวผู้ใหญ่ๆ หนาๆ นะครับผม ให้ลูกบ่มีผิดหวังนะครับ สำหรับทศพลนะครับ yz116 นะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ ท้ายหนังหนานะครับ อนาคตพ่อพันธุ์แน่นอนครับผม นะครับ หลัง แผ่นหลังใหญ่ๆ ครับผม แม่ของเขานะครับ แม่ก็งาม ทรงลูกงามอีกต่างหากนะครับ บวกกับพ่อดีอีกนะครับ บ่มีผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับพ่อนี่ครับผม เรื่องของโครงสร้างครับ กล้ามเนื้อ แข้งขาครับ นะครับ มาแล้วครับ นะครับ หน้าตาหล่อเหลานะครับ หนังครับ ย่นๆ หนาๆ ครับผม บ่ผิดหวังแน่นอนนะครับ สำหรับพ่อนี่ครับผม